และวันนี้ครับเราต้องบอกว่าหลายคนที่กำลังตามข่าวเรื่องภัยแล้งที่จะเกิดขึ้น
อืม
วันนี้เราจะมีการพูดคุยต่อสายนะครับในเรื่องของการที่จะมาทราบถึงปัญหาของภัยแล้งที่จะเกิดขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ภาพรวมของสถานการณ์น้ำด้วยนะครับ ตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วใช่ไหมฮะ
สวัสดีค่ะท่านไพฑูรย์เก่งการช่างค่ะสวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับ ท่านไพฑูรย์เก่งการ
ครับสวัสดีครับผม
ครับท่านรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับ หรือสทนช.นั่นเองนะครับ
ค่ะท่านรองคะอยากจะสอบถามค่ะสถานการณ์น้ำตอนนี้เนี่ยในประเทศไทยมีภาพรวมเป็นยังไงบ้างคะ
ต้องเรียนนะครับว่าจากช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับก็มีฝนตกหนักในช่วงเดือนกันยาซึ่งจะตกหนักมากเราทุกคนได้ทราบดีหลังจากที่ฝนทิ้งช่วงมานานเราก็มีปริมาณน้ำในเขื่อนต่างๆในภาคต่างๆทั้งภาคเหนือภาคตะวันตกภาคใต้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกหรือภาคกลางเนี่ยค่อนข้างดีนะครับเมื่อกี้ทางท่านได้รายงานไปว่ามีประมาณ 67% ของปริมาณน้ำซึ่งวันนี้เราดูสถานการณ์น้ำแล้วในภาพรวมนะครับเกิน 50% ทุกภาคยกเว้นภาคกลางเนี่ยครับที่มีอยู่แค่ประมาณ 47% แต่เนื่องจากภาคกลางเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะใช้น้ำจากภาคเหนือซึ่งเป็นเขื่อนหลักก็คือเขื่อนภูมิพลกับเขื่อนสิริกิติ์ซึ่งก็ยังมีน้ำเพียงพออยู่นะครับส่วนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเขื่อนอุบลรัตน์เขื่อนน้ำอูนเขื่อนลำปาวก็มีสถานการณ์น้ำที่ค่อนข้างดีนะครับภาคตะวันออกซึ่งเป็นพื้นที่สำคัญซึ่งเป็น
ค่ะ
EC เนี่ยก็มีปริมาณน้ำพอเพียงสำหรับการใช้กิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเกษตรทำสวนผลไม้นะครับภาคตะวันตกน้ำก็ค่อนข้างดีนะครับที่วชิราลงกรณ์และเขื่อนศรีนครินทร์นะครับผม
อืม
และภาคใต้เองก็มีปริมาณฝนดีนะครับในช่วงของปลายปีที่ผ่านมานะครับผมแต่ที่อาจจะมีบ้างในบางจุดเช่นจังหวัดเพชรบุรีตอนที่ติดกับทางเขตทางสหภาพเมียนมาทางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตรงจุดนี้ก็มีปริมาณน้ำค่อนข้างน้อยแ
ค่ะ
ครับ
ล้วก็เราต้องระมัดระวังในการใช้น้ำในภาพรวมสรุปนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ เพียงพอที่จะใช้สำหรับกิจกรรมในช่วงฤดูแล้งนี้ครับผม
ครับ
สามารถที่จะบริหารจัดการได้เพียงพอไปจนถึงช่วงของฤดูฝน
อืม
ต่อได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะเราวางแผนไว้ร่วมกับหน่วยงานต่างๆนะครับในการใช้สำหรับกิจกรรมสำคัญในตามพรบทรัพยากรน้ำนะครับในการจัดลำดับความสำคัญของการใช้น้ำเนี่ยเราให้ความสำคัญสำหรับน้ำอุปโภคบริโภคเป็นลำดับแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำอุปโภคบริโภคที่มีในเขื่อนต่างๆไม่ว่าจะของกรมชลประทานของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือของการพลังงานเนี่ยนะครับตรงจุดนี้เราจะจัดสรรไว้สำหรับการประปา
ค่ะ
ครับ
ที่จะใช้น้ำสู่อุปโภคบริโภคแต่ในเรื่องของการเกษตรทำนาปรังเนี่ยเราก็มีการควบคุมพื้นที่อาจจะมีบางพื้นที่บ้างที่มีทำการเกษตรนาปรังเกินแผนไปแต่ตรงนี้เราก็อยู่ระหว่างการควบคุมนะครับการใช้น้ำให้เป็นไปอย่างประหยัดเพื่อที่จะให้มีสำรองน้ำไว้สำหรับในช่วงของต้นฝนแล้วก็ในช่วงของที่เราจะต้องเร่งดำเนินการปลูกข้าวในส่วนของพื้นที่ลุ่มต่ำซึ่งจะต้องเตรียมรองรับไว้สำหรับพื้นที่ทุ่งบารกรรมและ10พื้นที่ลุ่มต่ำในเขตภาคกลางครับผม
ค่ะ
ครับแล้วเป็นการรองรับสถานการณ์ภัยแล้งที่
อืม
อาจจะเกิดขึ้นหรือกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยครับทางสทนชเนี่ยได้กำหนดมาตรการในการรับมือกับภัยแล้งและก็ฝนทิ้งช่วงยังไงบ้างครับท่าน
ครับเราได้เล็งเห็นในเรื่องของความสำคัญในการรองรับมือนะครับเราได้เสนอ9มาตรการรองรับมือฤดูแล้งนะครับปี66 67ให้คณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติและครม.นะครับซึ่งครม.เองก็ได้เห็นชอบนะครับในเรื่องของ9มาตรการเนี่ยเมื่อวันที่6กุมภาพันธ์2567ซึ่งที่ผ่านมาเราเริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน66นะครับตั้งแต่เริ่มของการเฝ้าระวังการเตรียมจัดหาแหล่งน้ำสำรองนะการปฏิบัติการเติมน้ำทำแผนจัดสรรน้ำการใช้น้ำของพืชการบริหารจัดการการเพิ่มประสิทธิภาพการเฝ้าระวังคุณภาพน้ำเมื่อกี้เห็น ที่ทางรายงานว่าคุณภาพน้ำต้องเรียนนะครับว่าสทนช.เนี่ยได้ร่วมกับหน่วยงานนะครับได้มีการเฝ้าระวังแจ้งเตือนและก็มีการบริหารจัดการน้ำทุกลำน้ำของประเทศไทยนะครับเพื่อที่จะให้น้ำเนี่ยมีคุณภาพที่เหมาะสำหรับการประปานะครับที่เรียนนะครับว่าถึงแม้ว่าน้ำทะเลจะหนุนสูงสุดช่วงวันที่11ถึง12ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการระบายน้ำจากท้ายเขื่อนต่างๆควบคุมน้ำที่จุดต่างๆเช่นที่เขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยที่บริเวณการสูบน้ำของประปานครหลวงเนี่ยเราก็สามารถควบคุมความเค็มได้นะครับผมหรือในส่วนของแม่น้ำท่าจีนนะครับตรง ปากคลองจินดาเนี่ยตรงนี้เราก็ควบคุมความเค็มได้หรือแม่น้ำแม่กลองเองนะครับที่ปากคลองดำเนินสะดวกนะครับหรือแม่น้ำบางปะกงต้องเรียนนะครับว่าในแม่น้ำบางปะกงเนี่ยโดยส่วนใหญ่เราใช้น้ำจากโรยมาจากลุ่มน้ำเจ้าพระยาและลุ่มน้ำป่าสักนะครับมาที่ฉะเชิงเทราใช้น้ำตรงจุดนี้ผ่านคลองระพีพัฒน์ที่เราส่งน้ำมาเราไม่ได้ใช้น้ำจากแม่น้ำบางปะกงแม่น้ำบางปะกงเนี่ยเราถอยร่นมาเรื่อยๆนะครับตามช่วงระยะเวลาในการที่ควบคุมความเค็มวันนี้เราควบคุมความเค็มที่จุดที่บางคางที่ปราจีนบุรีเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำในคุณภาพสำหรับการประปาต้องขอยืนยันนะครับว่ามีคุณภาพที่เหมาะสม
ค่ะ
อืม
และเพียงพอที่จะทำให้การประปาทั้งหมดนะครับดำเนินการไปได้ปกติครับผม
อืม
ทีนี้ทางสทนช.ได้มีการออกมาตรการในการรับมือภัยแล้งมาด้วยใช่ไหมคะท่านคะ
ครับ
ในมาตรการต่างๆเหล่านี้มีการเตรียมความพร้อมหรือว่ามีการดำเนินการถึงขั้นตอนไหนบ้างแล้วคะ
ใช่ครับ เราดำเนินการทุกขั้นตอนตั้งแต่เดือน1พฤศจิกายน67โดยเฉพาะมาตรการเชิงรุกในการเฝ้าระวังของระบบประปาหมู่บ้านนะครับเราร่วมกับทางกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่นะครับหน่วยงานต่างๆในการที่จะทำเชิงรุกเราเข้าไปในพื้นที่ต่างๆนะครับวันนี้เราเข้าไปทั้งหมด
ค่ะ
20 จังหวัดนะครับในเขตภาคกลางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับหรือภาคตะวันออกในจุดที่เป็นจุดเสี่ยงที่จะขาดแคลนน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคโดยท่านเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเองก็ท่านได้ลงพื้นที่ด้วยตัวเองขณะนี้ท่านก็อยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงที่จะขาดแคลนน้ำแล้วก็ดำเนินการในการที่จะช่วยเหลือเช่นสูบทอยน้ำหรือในการปรับปรุงระบบหรือในเรื่องของการวางกฎกติกาในการใช้น้ำโดยส่วนใหญ่ตรงจุดนี้แล้วก็มีแผนที่จะออกอีกประมาณ7จังหวัดเพื่อที่จะไปดูในพื้นที่ที่เป็นจุดเสี่ยงต่างๆนะครับซึ่งตรงจุดนี้เราก็ได้รับความร่วมมือที่ดีอย่างเช่นเมื่อกี้ที่ได้รายงานนะครับว่าทั้งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็ได้เปิดศูนย์ที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับหรือแม้กระทั่งกระทรวงมหาดไทยเองโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็นำ9มาตรการ ที่รองรับรับมือฤดูแล้งเนี่ยเข้าไปดำเนินการนะครับผมในการที่จะเฝ้าระวังในการที่จะช่วยเหลือบรรเทาพี่น้องที่จะอาจจะประสบปัญหาภัยแล้งในปีแล้งที่นี่ครับผม
นี่คือ 9มาตรการหลักนะครับในการที่จะช่วยในเรื่องของภัยแล้งที่จะเกิดขึ้น
อืม อืม
และอันนี้ฮะอีกอย่างหนึ่งที่อยากเรียนถามท่านรองก็คือเรื่องของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องเกษตรกร
ค่ะ
สิ่งที่จะต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนในตอนนี้อย่างแบบเร่งด่วนเลยเนี่ยท่านอยากจะบอกกล่าวอะไรกับพี่น้องประชาชนเกษตรกรบ้างครับท่านครับ
คือต้องเรียนด้วยความเคารพนะครับว่าในเรื่องของการเกษตรเนี่ยเรามีการใช้น้ำปริมาณมากและปีนี้เป็นปีที่เราทราบอยู่แล้วว่าเป็นปีเอลนีโญ
อืม
มีลักษณะอุณหภูมิที่สูงนั้นน้ำจะมีการระเหยสูงเพราะฉะนั้นการที่ทำนาปรังที่เกินแผนตรงจุดนี้ก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยต้องเชื่อฟังนะครับต้องเรียนนะครับ
อืม
จะใช้คำว่าเชื่อฟังคือต้องฟังข้อมูลที่ราชการสื่อสารไปให้นะครับซึ่งวันนี้เรามีการสื่อสารอย่างเข้มข้นที่ความถี่ว่าการทำนาปรังรอบที่2นะครับที่หลังจากที่เก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยไม่ควรดำเนินการนะครับเพราะเราไม่มีปริมาณน้ำเพียงพอที่จะส่งให้และเสี่ยงที่จะเสียหายจากผลผลิตที่ไม่ได้รับการส่งน้ำในพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่เขตชลประทานซึ่งเราเรียนให้ทราบนะครับว่าในเขตลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ยมีการทำนาปรังเกินแผนโดยเฉพาะในพื้นที่ชลประทานเนี่ยเกินแผนไปค่อนข้างที่จะพอสมควรในจุดนี้แต่ก็พยายามจะควบคุมให้ได้นะครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
นี่ก็ต้องเป็นการรณรงค์ขอความร่วมมือกับทางพี่น้องเกษตรกรนะคะทีนี้ในส่วนของการใช้น้ำค่ะท่านคะอยากจะให้ท่านช่วยฝากไปถึงคุณผู้ชมทางบ้านหรือว่าพี่น้องประชาชน
ครับ พี่น้อง ครับ อืม
คนไทยที่อาจจะใช้น้ำกันอย่างโอ้โหตอนนี้
เออมันร้อน
ไม่ได้ระมัดระวังร้อนเนี่ย
มันอาบน้ำบ่อย ง่ายๆทำภารกิจบ่อยเปิดน้ำทิ้งขว้างอะไรอย่างนี้ต่างๆเนี่ยครับเราจะมีเรื่องตรงนี้ยังไงบ้างอะครับท่านครับ
อืม ค่ะ
ต้องเรียนนะครับว่าในเรื่องของการใช้น้ำเนี่ย เราก็อยากให้มีการประหยัดนะทุกภาคส่วนเพราะการที่เราประหยัดน้ำก็เหมือนเราประหยัดเงิน
อืม
ทั้งเราประหยัดเงินของทั้งประเทศด้วยที่เราจะต้องมาแก้ปัญหาภัยแล้งโดยเฉพาะเหมือนที่เรียนนะครับว่าน้ำที่เราสูญเสียไปในระบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นท่อประปาหรือว่าการเปิดน้ำทิ้งหรือการใช้น้ำที่ไม่เกิดประโยชน์หรือไม่มีการใช้น้ำซ้ำในบางจุดที่มีคุณภาพพอที่จะใช้ได้ถึงจุดนี้ก็ทำให้เราสูญเสียน้ำไปมากทำให้ราชการที่รัฐเนี่ยต้องไปลงทุนในการที่จะสร้างแหล่งน้ำเพิ่มเติมไปทำระบบทำเขื่อนต่างๆเพิ่มเพื่อให้พวกเราใช้นะครับผมแต่ที่สำคัญที่สุดนะครับที่อยากจะนำเรียนว่าในการเพาะปลูกโดยเฉพาะการทำนาข้าวนะครับการทำข้าวในนอกเหนือจากที่ราชการกำหนดให้นะครับผมก็อยากให้ทางพวกเราเนี่ยตระหนักถึงการใช้น้ำเนี่ยจะต้องนึกถึงประโยชน์ส่วนรวมนะครับเพราะถ้าเราใช้น้ำมากแล้วถ้าเกิดน้ำมันขาดแคลนในภาพใหญ่เนี่ยเราจะขาดแคลนทั้งน้ำประปา
อืม
สำหรับ
ค่ะ
ในกทมในปริมณฑลหรือในทุกๆที่ที่เรามีการใช้น้ำเกินไปกว่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะครับเคร่งครัดและก็ประหยัดแล้วก็ต้องเรียนนะครับว่าต้อง
อืม
ต้องดูแลระบบน้ำของตัวเองอย่าให้มีการสูญเสียครับ
อืม
ท่านรองคะเพิ่มเติมอีกสักเรื่องหนึ่งค่ะทีเนี้ยหลังจากที่ทางรัฐบาลได้ประกาศให้เทศกาลสงกรานต์ของเราเนี่ยเป็น World Water Festival เนี่ยค่ะท่านคะ
ครับ ครับ อืม แบบยาวๆ
ยาวๆเลยและแน่นอนว่าช่วงของสงกรานต์เนี่ยใช้น้ำในการละเล่นต่างๆนะคะ
อืม อ ฉีดน้ำกันอะไรต่างๆใช่ไหม
ฉีดน้ำกันอย่างเงี้ยเราจะมีน้ำเพียงพอไหมคะท่านคะ
ต้องเรียนนะครับว่าน้ำพวกนี้น้ำที่เป็นเรื่องของจารีตประเพณีพวกนี้เราได้กันไว้แล้วนะครับตามพรบทรัพยากรน้ำว่า
อืม อา
ค่ะ
เป็นน้ำที่เป็นสาธารณประโยชน์ต้องมีเพียงพอต้องเรียนนะครับในพื้นที่สำคัญที่เป็นเทศกาลสงกรานต์เนี่ยทั้งเชียงใหม่นะครับเรามีเขื่อนแม่งัดแม่กวงปริมาณน้ำก็ค่อนข้างดีนะครับ
ครับ อืม
ค่ะ
หรือในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเช่นที่ขอนแก่นซึ่งเป็นจุดที่มีถนนข้าวหลามนะครับซึ่งคนจะไปเยอะมากเขื่อนอุบลรัตน์เรามีน้ำดีมากนะครับผมหรือแม้กระทั่งในภาคกลางในลุ่มน้ำเจ้าพระยาเองน้ำตรงส่วนนี้เราก็จะจัดสรรปันส่วนนะครับเตรียมไว้สำหรับในเรื่องเทศกาลที่ไม่ให้หยุดชะงักหรือแม้กระทั่งที่ภูเก็ตที่เป็นจุดสำคัญนะครับที่มาเนี่ยน้ำทั้งเขื่อนบางวาดเขื่อนบางเหนียวดำกระทะเนี่ยนะครับก็มีการตื่นตัวที่จะการเตรียมการและน้ำสำรองเองของการประปาทั้งเทศบาลนครภูเก็ตเองก็ได้มีเตรียมไว้ในกลุ่มเมืองต่างๆที่จะให้พี่น้องประชาชนใช้ในช่วงสงกรานต์แต่ตรงนี้ครับอาจจะมีจุดที่อาจจะประสบปัญหาบ้างเช่นที่เกาะพะงันและที่เกาะส
ครับ อืม ครับ อืม
ค่ะ
มุยนะครับซึ่งตรงจุดนี้น้ำเองอาจจะมีไม่มากพอนะครับเนื่องจากว่าน้ำที่ส่งไปจากฝั่ง
ครับ อืม
อ่าวไทยเนี่ยนะครับจากกาญจนดิษฐ์ที่สุราษฎร์ธานีไปที่สมุยเนี่ยอาจจะมีไม่เพียงพอในช่วงดังกล่าวแต่ที่นั้นถ้ามีการบริหารจัดการอย่างดีอย่างต่อเนื่องนะครับก็ตรงนี้ก็จะไม่กระรับผลกระทบหรือในภาคตะวันออกเองปริมาณน้ำทั้งจังหวัดระยองเองหรือจังหวัดชลบุรีเองเราก็มีน้ำเพียงพอสำหรับเทศกาลต้องเรียนขอยืนยันเน้นย้ำนะครับว่าตรงจุดเนี้ยเรามีน้ำเพียงพอสำหรับเรื่องของเทศกาลสงกรานต์แล้วก็เป็นเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับเราได้เตรียมสำรองไว้เรียบร้อยแล้วครับผม
ครับ
อ๋อนี่
นี่ โล่งใจ
ยืนยัน
<laughs> ดีใจเพราะว่า
ยืนยันเลย
เราก็อยากจะเล่นสงกรานต์แบบฉ่ำๆด้วยอย่างเงี้ยนะท่านโอเควันนี้ต้องบอกว่าได้ข้อมูลครบถ้วนนะครับในเรื่องของสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแล้วก็ทิศทางในการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของสถานการณ์ภัยแล้งที่จะมาด้วยเนาะ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณท่านไพฑูรย์เก่งการช่างนะคะ
ครับ ครับ
รองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.นะคะขอบพระคุณนะคะท่านคะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
มีโอกาสพูดคุยกันใหม่นะคะ